สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ สวัสดียามบ่ายครับแม่แม่ วันนี้มาขายกะเลกะล่อนนะครับ เป็นกะเลกะล่อนปากนกแก้ว ติดดอกมาทุกต้นแล้วก็สวยมากเลยครับ กะเลกะล่อนเป็นกล้วยไม้อิงอาศัยนะครับ ไม่ใช่กล้วยไม้ดินนะครับ ก็จะอาศัยอยู่บนดอยสูงนิดนึงนะครับ ถ้าเราเอาไปปลูกเลี้ยงก็เอาตั้งไว้ที่แดดรำไรนะครับ แดดจัดใบจะไม่งามเลย ติดดอกมาทุกหัวเลยนะครับ หนึ่งหัวก็จะมีหนึ่งก้านดอกติดไปนะครับ ท่านไหนสนใจอยากลองเลี้ยงนะครับเนาะ ลองศึกษาดู ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ลองเลี้ยงเองกับมือก่อนนะครับเนาะ ไม่ต้องเชื่อตำราอะไรมากมาย จะได้รู้แล้วจะได้เป็นประสบการณ์นะครับเนาะ หนึ่งมัดก็จะมีหนึ่งช่อดอกนะครับเนาะ ช่อดอกเขาก็จะตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วเขาก็จะ แตกหน่อออกมาใหม่นะครับ นี่นะครับ ต้นก็จะประมาณนี้ช่อดอกตั้งขึ้น ดอกเขาก็จะบานตั้งแต่ตรงโคนนะครับนะ แล้วก็จะไล่ไล่ไล่ไปถึงตรงปลาย ตอนส่งก็อาจจะมีใบเหลืองบ้างนะครับ เป็นปกติเนาะ ใบเหลือง ช่อดอกฝ่อบ้าง หลายท่าน บ้านอยู่ถิ่นทุรกันดารก็อาจจะใช้เวลา สองถึงสาม วันชนะคุณผู้ชม ซื้อของออนไลน์ยังไงก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะครับ เพราะยังไงก็ต้องใส่กล่อง แล้วอีกอย่างของก็ต้องดูผ่านหน้าจอเท่านั้น จะให้ถูกใจเหมือนไปเลือกซื้อเองที่ตลาดก็คงไม่ใช่นะครับนะ ยังไงก็พิจารณาก่อนซื้อนะครับ ได้มาแค่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง หัวเองนะคุณผู้ชม สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก กะเรกะร่อน ปากนกแก้วนะครับ วันนี้ได้มาอย่างเดียว นี่นะครับ หน่อใหม่เขาก็จะออกมาตรงโคนนี้นะ นูนๆเนี่ยนะครับ เวลาเรา เอาไปปลูกชำนะครับ เราก็จะใช้กาบมะพร้าวเนาะเป็นวัสดุปลูกชำก่อน หรือจะใส่หินภูเขาไฟผสมไปด้วยก็ได้ จะใส่ถ่าน ผสมไปด้วยก็ได้นะครับ กาบมะพร้าวก็แนะนำแช่น้ำสัก หนึ่งถึงสอง คืนนะครับเนาะแล้วก็ค่อยเอามาปลูก แล้วก็หาหลัก ค้ำเขาไว้นะครับนะ ไม่ให้เขาโยกเยกไปมาหนอนี่คือเราต้องระวังนะครับนะ บางต้นก็ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะออกตามมาทีหลังเนาะ พอเขาออกดอกเสร็จ เขาก็จะ แตกหน่อใหม่ออกมานะครับ เราก็เอาต้นวางไว้ตรงนี้แล้วก็ใช้ กาบมะพร้าวนะครับ กลบกลบกลบตรงรากเขานิดนึง วัสดุปลูกอะไรก็ได้นะครับ ให้แบบว่า โปร่งๆนิดนึงนะครับ ระบายน้ำนิดนึง เป็นกล้วยไม้อิงอาศัยนะครับ ไม่ใช่กล้วยไม้ดินเนาะ บางบางกอก็อาจจะอยู่บนหน้าผาบ้างก็มีนะครับ หน้าผาสูงบนดอยสูงนะครับ ช่วงนี้เราปลูกชำเราก็เอาไว้ที่ร่มรำไรนะครับ จากนั้นก็หาลวดมามัดติดกับหลักไว้ให้แน่น เวลาเรารดน้ำก็จะได้ไม่โยกเยกไปมานะ จากนั้นก็กลบ ตรงโคนให้แน่นนะครับ ระวังหน่อใหม่ด้วย ช่วงนี้อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่ารากที่ติดไปเขายังไม่สามารถหาอาหารได้แล้ว ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปในการปลูกตอนแรกนี้ ถ้ารากใหม่ออกมาก็จะร้อนเกินไปนะ อาจจะไม่ดีนะครับ แนะนำปลูกชำให้รากเดินก่อน แล้วเราก็ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ มูลไส้เดือนนะครับ ใส่ ปุ๋ยอะไรก็ได้ที่เป็นแบบว่ามีคุณค่าทางอาหารขึ้นมานะ กล้วยไม้ก็จะ อุดมสมบูรณ์ขึ้นมานะครับ สนใจสินค้าก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ปลูกก็ง่ายอยู่นะ สวยไหมล่ะคุณผู้ชม มีแค่สิบ สิบเอ็ดหัวเองนะครับ ยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้นะครับ ท่านไหนที่สั่งซื้อสินค้าแล้วยังไม่ได้รับของ ยังไงก็รบกวน ติดต่อกลับมาอีกครั้งนะครับ เผื่อตกหล่นนะ ไปละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ